ให้พี่มาเป็นผู้ช่วยจีอันเนี่ยให้เงินเดือน50,000ยังไม่พอยังจะให้ค่าข้าวพี่วันละ5,000อีกเหรอครับ
ก็ผมอยากให้พี่ยาหยีทำงานอันนี้นานๆไงครับ
อืมเด็กดีจริงๆเลย
ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะคุณชายตัวน้อย ดิฉันเป็นผู้จัดการแม่บ้านคนใหม่ชื่อจอยนะคะ ฉันจบปริญญาโทสาขาบริหารจัดการขยะภายในบ้าน เคยได้รางวัลแม่บ้านเที่ยงตรงของประเทศอังกฤษในปี 2024 ด้วยนะคะ
ว้าวสุดยอดไปเลยครับนี่คืออนาคตมากของผมพี่ยาหยีครับ
เอ้ยจีอัน เดี๋ยวต้องไปเรียนอูคูเลเล่ไม่ใช่เหรอครับไปเดี๋ยวสาย
อย่าคิดว่าคุณชายตัวน้อยชอบเธอแล้วอะเธอจะใฝ่สูงอาจเอื้อมเจ้าของบ้านได้นะ วันนี้เฮียชัยก็จะกลับมาแล้ว ฉันได้ข่าวว่าเฮียชัยทั้งหล่อทั้งสูงทั้งขาวเหมาะสำหรับเป็นเนื้อคู่ฉันมากเลย ตราบใดที่ฉันอยู่ที่นี่อะไม่มีวันถึงคิวผู้หญิงชั้นต่ำแบบเธอหรอกนะ
เออ คุณพี่คะดูละครสั้นเยอะไปปะคะดูอินกับบทมากเลยนะคะแล้วก็แว่นเนี่ยฉันว่าเห็นเรานึกถึงป้าข้างบ้านเลยอะค่ะ
ป้าข้างบ้านอย่างนั้นเหรอ ดูถูกไม่ให้เกียรติฉันแบบเนี้ย คอยดูเถอะว่าฉันจะจัดการกันยังไง
ยินดีต้อนรับกลับบ้านครับพี่ชัย
ช่วงที่ผมไปต่างประเทศนี่เจียนเป็นไงบ้างครับ
คุณชายน้อยเขา happy มากเลยครับ เพราะเขาจ้างผู้ช่วยส่วนตัวมาเล่นกับเขาทุกวันเลย ที่ชื่อยาหยีอะครับ
ย่าหยีเหรอครับ
โอ๊ะ โอ๊ย
เป็นอะไรหรือเปล่าครับ
เอออยู่ๆผมก็รู้สึกปวดหลังอะครับ
งั้นคุณกลับไปพักผ่อนเถอะครับ เดี๋ยวผมขับรถเอง
ขอบคุณครับเฮีย
เฮียคะ แล้วเฮียอยู่ไหนอ่ะทำไมมีแค่คนขับรถมาคนเดียว
แล้ว คุณคือ
ฉันน่ะเป็นผู้จัดการแม่บ้านคนใหม่ของบ้านหลังนี้ นายคนขับรถรีบรายงานตารางงานของเฮียชัยเจ้าของบ้านมาเดี๋ยวนี้
ตารางส่วนตัวของเฮียชัยนี่คุณมีสิทธิ์รู้ด้วยเหรอครับ
แกก็แค่คนขับรถ รายได้ไม่ถึงครึ่งหนึ่งของฉันด้วยซ้ำยังมาก้าวก่ายเรื่องของฉันอีก ระวังฉันจะหักเงินเดือนแกนะ
หลบหน่อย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 หน่อย
กวาดไม่ดูตามาตาเรือเลย ถ้าโดนฉันขึ้นมาจะทำยังไงยะ
ฉันก็กวาดขยะอยู่นี่ไงคะเป็นลูกจ้างเหมือนกันทำไมชอบรังแกคนอื่นจัง
ยังจะกล้าออกตัวแทนคนอื่นอีก เธอคงว่างมากสินะ ถ้าอย่างนั้นอาหารเย็นมื้อเนี้ยเธอสองคนไปเตรียมมาด้วย งบ300
งบ300แต่จะเอาอาหารมื้อหรูอย่างก็งบ30,000เธอจะแกล้งพวกเราใช่ไหม
ถ้าทำไม่ได้ก็เก็บของออกไปซะ
แต่ฉันยาหยีฉันไม่ชอบโดนคนอื่นดูถูก อาหารเย็นมื้อนี้ฉันจะทำให้เธอดู โหอาหารทะเลเดี๋ยวนี้แพงมากเลยงบ300 บาทซื้ออะไรไม่ได้สักอย่างเลย
เดี๋ยวคุณรอผมแป๊บนึงนะ ฮัลโหล จัดการให้ผมหน่อย
ทุกคนครับเล่เข้ามาฮะวันนี้ครับเรามีโปรโมชั่นพิเศษฮะลดราคาอาหารทะเลไปเลย 99.9% ครับแถมฟรีนะครับปิ้งย่างให้ด้วยนะฮะเล่เข้ามาเลยทุกคน
โห ปูมาแล้วเหลือโลละ25 บาท กุ้งลดเหลือตัวละ75 สตางค์ แบบนี้ต้องเหมาให้หมดละ
อืม ผมล้างผักเสร็จแล้ว ให้ผมทำอะไรต่อ
ฉันต้องการให้คุณ
โอเค
เรียบร้อย
โห นี่คุณเป็นเชฟมิชลินเหรอครับ
ฉันอะยิ่งกว่านั้นอีก
หน้ามันไส้ มันทำสำเร็จจริงๆด้วย
โจของหยีก็หอมเหมือนกันนะ โอ๊ย
อุ๊ย เป็นอะไรไหมครับ
เออเดี๋ยวฉันว่าจะไปปั่นน้ำผลไม้หน่อยอะ
ก็ดี เดี๋ยวฉันจัดการไล่ออกไปพร้อมกันเลย อุ๊ย การบ้านภาษาอังกฤษยังไม่เสร็จเลย คุณชายน้อยคะมาทำการบ้านก่อนค่ะ โอ้ยการบ้านภาษาอังกฤษยังไม่เสร็จเลย เล่นเกมซะละ มาเขียนการบ้านก่อน
แต่ผมทำไม่เป็นมันยาก
โอ๊ย ไม่เป็นไรหรอกค่ะ ฉันเก่งภาษาอังกฤษ เดี๋ยวฉันติวให้ มันจะไปยากอะไร ถ้าอย่างทักเพื่อนก็พูดว่า Do you eat rice? โอเค I'm fine, thank you. And you? Very good. Sit down.
No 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 เขาไม่ได้พูดแบบนี้
นี่ฉันกำลังติวให้อยู่นะคะ คุณครูค่ะ teacher เขียนอย่างนี้ก็ต้องอย่างนี้ค่ะ understand?
ไม่เป็นไรนะจีอัน เราควรทำการบ้านก่อน หรือว่าถ้าจีอันรู้สึกว่าภาษาอังกฤษยากไปสำหรับหนู พี่มีตัวช่วย นี่ไง Five One Talk แอปเรียนภาษาอังกฤษออนไลน์สำหรับเด็ก
เพอเจอน่ะ เรียนกับครูที่โรงเรียนน่ะ เด็กยังไม่เข้าใจเลย ใช้แค่แอปตัวหนึ่งจะให้เก่งภาษาอังกฤษได้เลยเหรอ
แสดงว่าเธอยังไม่เคยใช้อะสิ แอป Five One Talk เนี่ยเขามีประสบการณ์การสอนมากกว่า 14 ปี เรียนตัวต่อตัวกับครูต่างชาติด้วยนะ
ครูต่างชาติแล้วยังไง ฉันจบปริญญาโทมา ฉันก็สอนได้
ก็ที่คุณสอนจีอันเมื่อกี้ทั้งไวยากรณ์ทั้งสำเนียงผิดหมดเลยนะคะ แถมวิธีการสอนของคุณทำให้เด็กรู้สึกกดดันด้วย ที่ Five One Talk เขามีครูต่างชาติกว่า 20,000 คน ครูผ่านมาตรฐานการสอน TESOL ได้รับการอบรมเทคนิคการสอน และจิตวิทยาเด็กที่ทำให้เด็กมีส่วนร่วม จีอันจะได้ไม่รู้สึกเครียดในการเรียน และกล้าพูดโต้ตอบกับครูได้อย่างสนุกสนาน
Go swimming. Go playing the drum.
เชีย
เห็นไหม 51Talk ทำให้จีอันอยากเรียนภาษาอังกฤษมากขึ้น เพราะว่าหลักสูตรออกแบบมาให้เหมาะกับทุกช่วงวัย มีการตกแต่งภาพแปะสติกเกอร์ และมีเกมให้เล่น เพื่อดึงดูดความสนใจเด็กในการเรียน และทำให้เขามีส่วนร่วมในการเรียนมากยิ่งขึ้น
Play basketball.
Awesome.
I'm sure I can do it.
นี่เขาพูดอะไร พูดถูกพูดผิดไม่มีใครรู้
ไม่ต้องกังวลหรอกค่ะ 51Talk เขาใช้เทคโนโลยี AI ในการวิเคราะห์การออกเสียงและประเมินประสิทธิภาพในการเรียน
เย
ว่าแต่เมื่อกี้จีอันพูดประโยคง่ายๆ
้
คุณยังไม่เข้าใจอีก ยังจะกล้ามาสอนจีอันอีกเหรอคะ
ก็ฉันแค่บังเอิญไม่รู้ประโยคนั้นอะทำไม
ตอนเนี้ย51Talk ดาวน์โหลดฟรีทดลองเรียนฟรี จะให้ฉันจองคลาสเผื่อคุณด้วยไหมคะ นี่ไงเจียนทำการบ้านเรียบร้อยแล้ว high five อืม
ที่ยายีเจียนหิวโอครับ
<laughs> ไปกินข้าวกันบาย
อิว
ทำไมเป็นแบบนี้อ่ะ
ยาหยี คุณชายมีของดีๆก็แบ่งให้เธอตลอด เธอตอบแทนคุณชายด้วยกันทำอาหารบูดเน่าให้กินเนี่ยนะ เธอนี่มันงูเห่าชัดๆเลย
ฉันไม่ได้ทำเป็นฝีมือเธอต่างหาก
เอ้าทำเรื่องไม่ดีแล้วยังจะใส่ร้ายป้ายสีคนอื่นอีก เดี๋ยวฉันก็ให้บริการมาลากตัวไปเลยนี่ บริการอยู่ไหนอะมาลากตัวนางยาหยีออกไปเดี๋ยวนี้นะ
คุณมีสิทธิ์อะไรมาตัดสินใจไล่ยายีออก
พี่เลี้ยงเด็ก คนขับรถ รู้จักก็ไม่ถึงวันก็เข้ารังเดียวกันสละ อยากรู้เหรอว่าฉันมีสิทธิ์อะไร ก็เพราะว่าฉันเป็นผู้จัดการแม่บ้านของบ้านหลังนี้ยังไงล่ะ ฉันจะสั่งอะไรก็ต้องทำตามคำสั่งของฉัน
คุณพ่อคุณพ่อกลับมาแล้วครับ
ฮะ
คุณพ่อเหรอ
เจียน เดี๋ยวพ่อเอาของขวัญให้นะ
คุณคือเฮียชัยเจ้าของบ้านหลังนี้เหรอคะ
ในบ้านหลังนี้เนี่ย ผมตั้งหากครับ ถ้าผมพูดอะไรเนี่ย ทุกคนต้องทำตามคำสั่งผม คุณโดนไล่ออกแล้ว
คุณเป็นเจ้าของบ้านหลังนี้หมายความว่าคุณก็เป็นพ่อของจีอันใช่ไหมคะ
ก็อาจจะเป็นแฟนของพี่ยาหยีอนาคตก็ได้ครับ
ฮะ